ฮะ เรียบร้อยครับติดอีกหนึ่งหลุมครับ เอ้ย ตายห่าเลย อ่าสวัสดีเลยกับทักทายกับพี่น้องชาว ยูทูบ ครับ <laughs> เมื่อได้ไปใส่มาใส่เด้อมือดิ <laughs> เออ แกนอยู่แถวนี้ เอ้ รอบนี้ติดหนักครับพี่น้อง แม่โคผมก็จะจมอยู่นั่นนะ แหม รอบนี้ สี่ล้อเลยป่ะเนี่ย แหมจังคักป่ะเนี่ย นี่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 แถวนี้ นี่มีสิทธิ์ลมเลยนี่ นี่ ตัวนี้มีสิทธิ์ลมเลยครับ ทีมใส่ลิงไงมันทีมใส่ลิงไงมันหน่อยยางวะพี่ ทีมใส่ลิงไงมันหน่อยยางวะพี่ เออ เออ เออแถวนี้ครับ อะไรละเออ อะไรละอย่าบินตัวอย่าบินตัว แต่ว่าอยู่กลางๆน่ะล้มมาตัวนั้นห้อยรถไถเนี่ย
ไปว่าว่าไหนเหรอ
เออ เออนี่นี่ มันเป็นดินเหลืองครับพี่น้องทางนี้โอ้ โอ้แกนอยู่นี่ แกนอยู่แกนอยู่ ติดลมมีพี่สองครับมือนี้ติดสองเทียแล้วครับ อย่าพี่อย่ามาพี่อีกพี่ อย่ามาพี่อีก อ่า อะไรกับว่าเบิ้งนี่พี่น้องว่าเขาดึงบ่ดึง มันเป็นเสียหนาเสียเวเสียเวอยู่ เนี่ยเบิ้ง เบิ้งเนี่ยเนี่ยแถวบวกน้ำแถวนี้บ่ต้องเข้ามาเอาแต่โน่นๆนี่ มานี่ร่องกลางๆนะมึงเห็นมั้ยน่ะร่องกลางน่ะ อ้อมๆเอาจะเข้าไปใกล้ร่องกลางน่ะนะมองมันเป็นลมห้อยรถไถน่ะ
เพราะว่ามันเกือบติดแล้ว
เออ ให้เทิงบ่แมนสุดแต่ให้นี่ เนี่ยมองน้ำนี่อ้อมเอา มึงเนี่ยโน่นๆเนี่ยมึงเนี่ยยับมองลุมคุ้มน้ำน้ำยับไปเอาโน่นๆอ้อมเอา ไปจอดหุ่นพี่หุ่น หุ่นยางผ้าไปนี่ไปจอดไปหุ่นโน่นยานั่น อุ้ยไปยังไปหรอกกูลงมาคือเขาอ่ะ เวลามันหนักก็โยกหางขึ้นซอยบ่แม่นเออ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 ขับรถไถน่ะ หุ่นมันแกนอยู่พุ่นน่ะเออ ทางนั้นมันแกนอยู่ถอยเขาไปเอาได้อยุดหิมอย่าไปหิม ไอ้กูบอกว่าอย่าไปหิม ก็กูบอกว่าอย่าไปหิม โอ้ยเนาะ เบิ้ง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  มันห่างเมื่อไหร่เห็นป่ะนี่เห็นป่ะนี่ มาเบิ้ง ขับรถดิโอ้ยนะ เสียหายหมด เนี่ยเห็นไหมนี่ห้างเห็นไหม ขับรถดิยัดตื้อสมองยัดตื้อ ลูกน้องผมกลัวเลยครับทีนี้กลัวการติดลมเพราะมันจะกลัวทำไมแมคโครอยู่นี่ มันไม่มีสติเลยตอนเนี้ยมันขับรถไปชนตอน่ะเห็นไหม แล้วข้างหน้ามีเครื่องหว่านข้าวด้วยเครื่องหว่านข้าวก็เลยเสียหายเลยหน่อยนึงเห็นไหม มันไม่มีสติอ่ะมันกลัวมันกลัวทำไม ลมปุ๊บก็มีรถแมคโครมาดึงมันจะกลัวทำไม ผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันผมบอกว่าให้มันตั้งสติให้มันตั้งสติมันกลัวทำไมไม่รู้เหมือนกันใจมันสั่นตุ๊บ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 เหมือนคนกลัวน่ะมันจะกลัวทำไมรถหล่มแค่นี้ ผมก็บอกมาให้มันตั้งสติตั้งสติหน่อยมันเหมือนมันกลัวมากเลยตัวเนี้ย มันจะกลัวทำไม นี่มาดูลูกพี่มันนี่นี่ลูกพี่มันนี่ นี่ เห็นไหม มันต้องมีสติมันจะกลัวทำไมรถแมคโครก็อยู่นี่ลมมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรเลย ลมไม่ได้จมมิดคันด้วยมันก็หล่มแค่หล่ม เออ มันก็หล่มแค่หล่มมันก็หล่มแค่หล่มแค่นั้น เนี่ยไอพิวจะติดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยน่ะน่ะเห็นไหมน่ะน่ะ เห็นไหมน่ะน่ะน่ะ น่ะไอพิวมันจะหล่มอีกแล้วไหมน่ะน่ะโอ้วันนี้คลิปเด็ดเยอะมากเลย น่ะเห็นไหม แถวข้างคะนาน่ะมันหล่มมากเลยนะ มันจะกลัวทำไมสติมันต้องมีสติถ้ามันไม่มีสติมันก็กลัวกลัวปุ๊บมันก็หล่มปั๊บเลย ถามว่าผมขับเองได้ไหมขับได้แต่ผมไม่อยากขับผมอยากสอนน้องๆให้มันเป็นไงให้มันรู้ไง ถ้ามันหนักหนาอะไรเราไปขับแทนไปขับแทนมันก็ไม่เป็นสักทีครับนี่แหละก็คือผมก็เลยต้อง เตือนสติน้องมาหน่อยนึงมันมันเบลอแล้วสมองมันเบลอมันกลัว น่ะเห็นไหม อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ